ตอนใดหลิวสิมาวะ
เห็นบอกว่าออกมาแต่โดนแล้ว อีกเดี๋ยวก็คงฮอดละมั้ง
บ่แม่นหลิวมาแล้วติ
เพื่อนๆรอโดนบ่
บ่ค่อยรอโดนดอก แล้วเธอซื้อรถใหม่ติหลิว
อุ๊ยกำลังสิเว้าอยู่พอดี เนี่ยเฮาไปซื้อรถใหม่มา ป้ายแดงเลยเด้ซื้อเสร็จก็ขี่มาเลย ตั้งคันละ1.6 ล้านงามบ่
งามงามดีใจนำเด้อหลิว
เออ ปอ กาย พวกเธอกะแต่งงานกันมาโดนแล้วเนาะมีหยังเป็นของเจ้าของไป
ปอกับกายเขาเป็น
เฮาก็เรื่อยๆนั่นล่ะ
แล้วนี่ซื้อสดหรือผ่อนล่ะ
เฮาผ่อนเอากะเงินเดือนเฮาสูงก็พอผ่อนอยู่ เป็นหยังแพทย์อยากผ่อนติ แต่ที่เฮารู้ๆมาเงินเดือนเธอบ่ถึง30,000ผ่อนบ่ได้ดอก อย่างดีนะ ก็ต้องขี่รถเก๋งธรรมดาคันละ6-7แสนอะ
เราเข้าไปในร้านก่อนดีกว่าบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่พวกเธอสองคนเฮ็ดงานหยังกันล่ะ เงินเดือนเท่าใด
พวกเราบ่มีเงินเดือนดอก
ฮะบ่มีเงินเดือน แล้วพากันเอาหยังกินล่ะทุกมื้อเนี่ย
ก็ค้าขายนี่ล่ะ
ฮะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าติ โอ้ยบ่คิดเนาะว่าชีวิตสิตกอับปานนี้ มันสิไปพอกินได้จั่งใดล่ะ
เธอรู้ติว่าเขาค้าขายได้เงินเท่าใด
มันสิได้เท่าใดล่ะแพทประสาว่าค้าขาย แต่ว่าที่แน่ๆน่ะบ่มีปัญญาซื้อรถคันละ1.6 ล้านคือเฮาแน่นอน ว่าแต่ไสล่ะรถพวกเธอน่ะ
นั่นเด้
เอาขี่มอไซค์มาติ แต่ว่ากะสมฐานะพวกเธอดีเดะล่ะ แม่ค้าก็ต้องขี่แบบนี้ แล้วแต่ละเดือนเอาหยังกินนะ
พวกเราก็บ่ได้เดือดร้อน ก็พออยู่พอกิน
พวกเธอบ่คิดอยากสิมีรถใหญ่เอาไว้ขี่แหน่ติ มอเตอร์ไซค์น่ะ มันบ่สะดวกเดะ แต่ก็ยังว่าล่ะ คนต้นทุนต่ำแบบพวกเธอน่ะ คงบ่มีปัญญา
ความจริงพวกเราก็มีรถอีกคันอยู่
รถไผล่ะเนี่ย
รถเรากับปอเอง
พวกเขาซื้อมอเตอร์ไซค์ไว้ยามไปซื้อของมันจั่งสะดวก ส่วนรถตู้คันนี้เอาไว้ให้คนขับขับให้ยามไปไสมาไส
รถตู้ไฟฟ้าติ คันละจักบาทล่ะบ่แม่นรถตู้คันละ800,000 900,000ผ่อนถูกๆติ
รถตู้คันนี้อะ2.5 ล้าน
ฮะ2.5 ล้าน 2 ล้าน 5แท้ติสิมีปัญญาสิไปซื้อ
เป็นหยังเขาสิบ่มีปัญญาไปซื้อล่ะหลิว เขาเป็นฮอดเจ้าของคาเฟ่2.5 ล้านแค่นี้ เขาคงซื้อสดได้เลยแม่นบ่กาย ปอ
แม่น พวกเขาซื้อสดบ่ได้ผ่อน
ไผเป็นเจ้าของคาเฟ่
กะคาเฟ่นี่เป็นของเรากับปอเอง
นิสัยขี้อวด มักข่มคนอื่นบ่เคยเปลี่ยนเลยเนาะหลิว เวลาผ่านไปโดนปานใดก็คือเก่า
เดี๋ยวเราขอตัวไปขนของลงจากรถ2.5 ล้านก่อนเด้อ มื้ออื่นว่าสิพาปอไปเที่ยว แพทไปนั่งรอในร้านเลยเด้อ
ถ้าบ่อาย ถ้ากล้าอยู่ก็เชิญเข้าในร้านเด้อหลิว แต่ว่าถ้าเป็นเฮาหน้าแตกขนาดนี้เฮาคงบ่กล้าอยู่ต่อดอก เออ แล้วรถคันเนี่ยคันละ1.6 ล้านเธอน่ะผ่อนให้เบิดก่อนค่อยมาอวด บ่แม่นเดือนหน้าก็ถูกเขายึดเดะป้าไก่
สมน้ำหน้าอยากอวดเขา แต่เขาเหนือกว่า หน้าแตกเลย รถล้านหกติ แต่ของเขา2.5 ล้านเดะหน้าแตกเลย
มันเป็นเจ้าของคาเฟ่ขี่รถคันละ2 ล้าน 5เลยติวะ หน้าแตกเลยกูฟ้าวไปดีกว่า